กลับเข้าสู่รายการกฤษชีวิตนะคะสำหรับช่วงนี้อาจารย์กฤษยังตอบ SMS กันอยู่นะคะพิมพ์
ครับ
KV ตามด้วยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดข้อความที่ต้องการจะถามส่งมาที่ 4221606 นะคะมาต่อกันเลยค่ะ
ครับ ใช่แล้ว ครับ
คุณ
หมีภู
หมีภู น่ารักเชียวนะคะเกิดวันที่ 1 พฤษภาคมปี 34 ปีมะแม่ถามเรื่องการงานสุขภาพปี 58 นี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเขาก็พ้นเคราะห์มาในระดับหนึ่งแล้วนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยโหราศีเมษนี่เหนื่อยนะ คืออันนี้จะคือดวงเขาจับเป็นราศีเมษนะ
ค่ะ
คือราศีเมษเนี่ยโดนทั้งเสาราหูเล็งเนี่ยเขาเรียกดวงมหาแตกเลยฮะ
โอ้โห
แต่ตอนนี้เนี่ยย้ายออกมาอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในทุกสถานะทั้งคู่คืออริและมรณะนะฮะ
ค่ะ
เสาราหูสถิตอริมรณะคนละตำแหน่งกันนะครับก็ ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ฮะถือว่าดวงดีเทียบกับปีแล้วดีขึ้นเทียบกับ 2 ปีแล้วดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะ
ยังไงก็ดีละปีนี้
ก็ดีอ่ะ
การงานสุขภาพดีหมดเลย
ดีเลยอ่ะ ดีเลยดีเลยดีเลยคือดีขึ้นกว่า2
นะคะ
ปีแล้วแน่นอน confirm สั้นๆแบบนี้จบ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ
ครับ
คุณโกศลนะคะโกศลเข็มเจริญเกิดวันจันทร์ที่ 7 ธันวาคมปี 02 ปีกุลบั้นปลายชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง
ไม่ลำบากอะฮะดวงนี้เขาเนี่ยเป็นคนกลัวจนกลัวลำบาก
ค่ะ
นะกลัวจะไม่มีคนดูแลไม่กลัวไม่มีคนเลี้ยงอะไรเงี้ยนะเป็นคนวิตก
ค่ะ
นะวิตกกังวลนะแต่ว่าอย่าไปเติมคำว่าจริตนะเพราะจริตมันดูเป็นคนโรคจิตนะฮะ
ค่ะ <laughs> ไม่เอาไม่เอาคนละอย่างกันนะคะ
คือวิตกกังวลนะฮะ แต่บั้นปลายชีวิตไม่ลำบากนะมีเงินทองใช้นะ
ค่ะ
คือดวงเขาเป็นดวงเส้นยาแดงนะคือจะว่ากันว่าคือดวงแบบนี้จะเป็นดวงประเภทแบบ
สบาย
วันนี้ไม่มีตังค์นะสมมุตินะวันนี้ไม่มีตังค์แต่อยู่ดีๆตอนเย็นจะมีคนเอาเงินมาให้อะไรเงี้ย
ค่ะอู้
นึกออกไหม
แปลกดี
คือมันจะรอดไงคือมันเป็นดวงรอดคือมันเหมือนกับพระเจ้าท่านให้ชีวิตมาแบบ
ค่ะ
ต้องลำบากอะแต่สุดท้ายมันรอดทุกครั้งอะคือมันบอกมันจะตายมันก็รอดอะนึกออกไหมนี่คือดวงของเขาเนี่ย confirm นะ
ค่ะ นะคะโชคดีนะ ท่านต่อไปค่ะ คุณวันนิสาเกิดพุธกลางคืน 27
สอบติดแน่นอน ติดแน่นอนครับติดแน่นอน
พฤษภาคมยังอ่านไม่จบ ไวมากค่ะอาจารย์
เพราะว่าราศีพฤษภเนี่ยปีนี้เนี่ยนะครับเริ่มดี แต่จริงๆบางคนบอกเฮ้ยดีได้ไงราศีพฤษภ
ค่ะ
โดนดาวร้ายดาวใหญ่เล็งอยู่แต่อย่าลืมฮะเขาถามสอบราชการ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นอาชีพน้ำซึมบ่อทราย
อ๋อ
ต้องอดทนยาวนาน
ค่ะ
พอกพูนเงินเดือนนึกออกไหมวันนี้ 15,000 ปีต่อไป 16,000 กว่าจะเกษียณเงินเดือนเป็นแสนนะคุณนึกออกไหม
ค่ะ สบาย
เงินเดือนเป็นแสนนะเพราะงั้นเป็นกิจการนะเป็นหนึ่งในน้ำซึมบ่อทราย
ค่ะ
ดาวเสาร์ถูกต้องเล็งสอบติด confirm
ค่ะยินดีด้วยนะคะล่วงหน้าเลยท่านต่อไปค่ะ
ครับ
มาเลยค่ะคุณ สุนะคะเกิดวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ปี 10 เวลา 18:27 น.
ครับ
ทุกข์ใจแก้กรรมยังไงคะ <laughs> มาสั้นๆแบบนี้เลย
แล้วนี่จะให้ผมแก้อะไรดีอะฮะ
เออ
นะฮะคือผมเองก็ไม่รู้ว่าคุณพี่อยากแก้อะไรคือ
เป็นอะไรอา
บางที SMS เนี่ยมันอาจจะตอบไม่ได้เหมือนกับสายนะเพราะว่า
ค่ะไม่ได้ยินเสียงเนาะไม่ได้พูดคุยกัน
คือมันเป็นการพิมพ์แล้วมันเป็นตัวอักษรน่ะคือผมก็ดูจากตัวอักษรคือมันก็
ค่ะ
พูดยาก
ค่ะ
นะฮะ คือดวงเนี้ยงี้เดี๋ยวดูตามวันเดือนปีเกิดที่ให้มาแล้วกันนะคือเกิดวันเสาร์นะฮะเกิดวันเสาร์ปีนี้ดีขึ้น1 step
ค่ะ
คือวันเสาร์ดีนะ
อืม
ดีกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
นะพอเกิดวันเสาร์4 กุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะ ดวงนี้เป็นคนราศีมังกรดีอีก1 step
ค่ะ อาปีนี้ก็ดีขึ้นแหละ
เพราะราศีมังกรอ้าวราศีมังกรดาวพฤหัสเล็งอ่ะไม่ดีได้ไงอ่ะดีใช้ได้นะฮะแต่เสียที่เป็นปีมะแม
ค่ะ อา
คือชง
ชง
แต่ก็ชงปีตัวเอง
ค่ะ
ก็ถามว่า ดีไหม ก็ดีกว่าปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ทุกใจแน่นอนฮะทุกใจ2 ปีเป็นอย่างต่ำอยู่แล้วเผลอๆทุกใจมากกว่านั้นด้วยจะเป็น10 ปีเอานะฮะ
ค่ะ
แต่จะผ่านพ้นไปวิธีการแก้กรรมนะครับแนะนำว่า ช่วงนี้มีโอกาสนะครับให้ถวายผ้าไตรจีวรนะครับจำนวน4
ค่ะ
ชุด
อืม
นะครับเป็นตัวแทนของดาวกาลกินีตัวเอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็เวลากรวดน้ำนะฮะให้กรวดน้ำริมนะครับแม่น้ำที่มีต้นไม้ใหญ่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะให้ตัดเล็บตัวเองนะครับเส้นผมตัวเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เล็บมือเล็บเท้าน้ำลายนะครับให้ใส่กระทงและลอยกรวดน้ำจะแก้เคล็ดได้ดีขึ้นครับผม
ค่ะ อา นะคะโอเคค่ะท่านต่อไปค่ะ
ฮะ
มาเลยค่ะคุณสำเริงนะคะจันทร์ที่17ธันวาคมปี16ฉลูถามเรื่องครอบครัวค่ะ
สำเริง ออกครอบครัวก่อนหน้านี้มีปัญหาเยอะนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแต่ว่ามันเป็นปีชงไง
ค่ะ
นะครับอันนี้ชงเต็มเลย
อืมฉลูนะ
แก้เคล็ดตามที่บอกต้นรายการแล้วจะดีขึ้น confirm นะฮะแต่ถ้าอยากรู้ละเอียด 1900 111 499
นะคะก็โทรไปได้24ชั่วโมงเลย
นะครับ อ๋อแน่นอนฮะ 1900 111 499 นี่ชัดเจน
นะคะอ่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุก
นะฮะ ครับ
SMS ที่ส่งเข้ามานะคะแต่ว่าวันจันทร์หน้าอาจารย์กฤษไม่พลาดแน่นอนในเรื่องของ
ไม่พลาดนะไม่พลาดนะ
คำพยากรณ์ประจำวันนะคะงานเงินสุขภาพโชคลาภสิ่งที่ต้องควรระวังของทั้งวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เลยนะคะยังไงวันจันทร์หน้า6โมงถึง1ทุ่มครึ่งนะคะเปิดรายการของเราชมกันได้แต่สำหรับในวันนี้คุณผู้ชมที่ตามไม่ทันตอนนี้เรามีอีกหนึ่งช่องทาง
ครับ จัดเต็ม ครับ ดู YouTube
YouTube แล้ว
YouTube
<laughs> YouTube ค่ะ
ฮะ
นะคะพิมพ์ตามนี้เลยนะคะ
ฮะ
Miracle Channel แล้วก็เว้นวรรค TV Thailand นะคะเข้าไปชมกันได้เลยสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะอย่าลืมวันจันทร์หน้าพบกันใหม่วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์กฤษคอนเฟิร์มมากๆด้วยสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีนะครับ